สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมก็นำมีดหมอหลวงพ่อเดิมมาให้ทุกท่านพิจารณาอีกเช่นเคยนะครับ นี่นะครับ มีดเล่มนี้นะครับ เป็นมีดหมอความยาว สิบเอ็ด นิ้วครึ่งเฉพาะใบเจ็ดนิ้วนะครับ อยู่ในยุคต้นของหลวงพ่อเดิม มีดเล่มนี้นะครับ ฝักรัดหวายเก่าให้นะครับ เป็นหวายเก่าๆเดิมๆที่มากับมีดตั้งแต่แรกเริ่มนะครับ นี่นะครับ มีดยุคต้นหลวงพ่อเดิม อายุร้อยปีขึ้นไปนะครับ เก่าๆเดิมๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะ นี่นะครับ ด้านในมีดหมอหลวงพ่อเดิมจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ใบมีดเจ็ดนิ้วนะครับ ลายเสมาใบโพธิ์ครึ่งใบทั้งสองด้านนะครับ เป็นช่างชาวบ้านช่างยุคต้นนะครับ สวยงามนะครับ ตอกอักขระอะไรลวดลายอะไรก็ทำได้ชัดเจนนะครับ นี่นะครับ น่าเก็บน่าสะสมนะครับเล่มนี้ เหมาะสำหรับคนที่อยากได้มีดที่เล่มใหญ่กว่าขนาดพกพาสักหน่อยนะครับ แนะนำเล่มนี้นะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ ราคาไม่แพงนะครับ แต่พุทธคุณล้นเหลือ ไม่ได้แพ้ด้ามงา ไม่ได้แพ้มีดสาลิกาหรือมีดแพงๆของหลวงพ่อเดิมเลยนะครับ นี่นะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ เป็นมีดเริ่มต้นสำหรับคนที่อยากจะศึกษาและบูชามีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ผมแนะนำให้เล่นมีดแบบนี้นะครับ เพราะว่าดูง่าย แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ผมกล้ารับประกันนะครับ ว่ามีดผมแท้ทันยุคหลวงพ่อเดิมทุกเล่มนะครับ พุทธคุณดีเยี่ยมทุกเล่มครับ นี่นะครับ สวยงามมากๆนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ ใหญ่กำลังดีนะครับ เหมาะมากสำหรับนำไปไว้บนหิ้งพระนะครับ จะเป็นสิริมงคลที่ดีนะครับ ปกป้องคุ้มครองบ้านเรือน ปกป้องคุ้มครองคนในบ้านนะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิม นอกจากเป็น เป็นมีดที่มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับ ก็ยังเป็นมีดที่ช่วยกันคุณไสยได้ด้วยนะครับ นอกจากยิงไม่เข้า ยิงไม่ออกนะครับ ก็ยังช่วยในเรื่องของปกป้องคุ้มครองแรงผีแรงคนด้วยนะครับ คุณไสยลมเพลมพัดนะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิมคุ้มครองท่านได้นะครับ อยากให้ท่านนำไปพิจารณานะครับ สำหรับท่านใดนะครับ สนใจมีดหมอเล่มนี้นะครับ เป็นมีดหมอของครูบาอาจารย์นะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ เจ็ดสองหนึ่ง ศูนย์เก้าห้าเก้า นะครับ ทุกท่านครับ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะครับ ท่านใดที่ไม่สะดวก โทรก็แอดไลน์มานะครับ ผมจะส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้นะครับ นี่นะครับ ปกป้องคุ้มครองนะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิมประสบการณ์เยอะนะครับ มีดหมอแท้ๆนะครับ มีดครูบาอาจารย์นะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์ มีความเก่าแก่นะครับ นี่นะครับ แนะนำเล่มนี้นะครับ สุดท้ายนี้ขอฝากทุกท่าน ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ